ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ใหญ่เพิ่นมีแม่ลูกผู้มาเปิดราคาครับมื้อนี้ อ่า แม่นี่ซ้ำสร้างน้อยไปแล้วครับแม่ก็ได้ ใหญ่หนาลึกยาวเนื้อหนังได้สุอย่างครับ และอีกอย่างหนึ่ง ใจลูกพิเศษเลยครับลูกลูกชายเพิ่นครับครับ เดือนกว่าครับ อนาคตพอพันหลักเลยครับเป็นลูกของ กาเลนหกแปดครับ มีใบมีหลอดครับ เดี๋ยวเอาใบหลอดให้เบิ่งก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งรายละเอียดต้นโตของ อ่าแม่โคมนี่ครับ นี่ครับ กาเลสหกแปด เพิ่นว่าเพิ่นออกวันที่สามกรกฎาคมครับ นี่ครับงวดผสมสองเทียครับนี่เทียแรก เพิ่นว่าอยู่หม่องนี้นี่ครับคอยเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องคอยวันที่สามกรกฎาคมครับได้เดือน เดือนยี่สิบกว่ามื้อครับ เอ่อหลอดเพิ่นนี่ครับหลอดเพิ่น นี่ครับ หลอดครับ เอามาเบิ่ง รายละเอียดฟังราคาต้นโตงัวครับรายละเอียดงัว เอา เอ่อเปิดไว้หลายปานใดยายเวทคมนี่
หกสิบเจ็ดครับ
เปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาได้เนาะยายเวทเนาะ แม่ลูกผูครับพี่น้องอ่าลูกกาเลสหกแปดเพิ่นเปิดไว้หกหมื่นเจ็ดพันบาทต่อรองราคาได้ครับพี่น้อง เอาเบอร์โทรจักบาทแน่ยายเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทครับ แม่ลูกผู้เด้อครับพี่น้องลูกนี่เป็นอนาคตพอพันธุ์ได้เลยครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ้งครับลูกครับ
ขาแข้งขาใหญ่ครับลูกครับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับ
เอา เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดงัวบานครับเดี๋ยวถามรายละเอียดให้
ครับลูกครับจ้าสะอยู่นี่ครับนี่ครับ
ฟังครับ นี่ครับลูก
แข้งขา
ไทยแม่สูงหลายปานใดยายเวท
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ไทยแม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบบวกเด้อครับพี่น้องเบิ้งครับ ใหญ่หนาลึกเงาได้ทุกอย่างครับแม่นี่ถ้าแดงแห้งสิคักครับ อ่าคันแม่นสมัยตะกี้ก็งัวเงินแสนหมดแล้วครับ
แต่ว่าลูกบ่มีแป้วจักโตเด้
ลูกนี่เอ
พัน่เทพครับ
อ ขันเทียบเลยครับ
เอื้อยเพิ่นก็ขายไปแปดหมื่น
เย้ยเพิ่นขายไปแปดหมื่นช่วงสองสองอาทิตย์บางหันนี่เนาะเรืออาทิตย์บางหันนี่
เดือนว่าหันละเดือนกรกฎานี่ล่ะ
ขายไปแปดหมื่นครับ ประมาณนี้ นี่ครับลูก ตัวนี้เป็นลูกผู้ เป็นอนาคตพอพันธุ์ได้เลยครับเขาก็ได้
สองครับนี่ตัวสองครับ
เดือนกว่า เดือนกว่าครับนี่ครับ
ตกก่อนกระสมกาเล็ดคือกัน
ตำหนิมีบ่ใหญ่เวท
ฮะ
ตำหนิ
บ่มีครับรับประกันจำนี้เบิดครับ
ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้อง เอ่อเพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับขาทกขาถอนส่วงสุดหางดงหางดอก เพิ่นรับประกันตำหนิให้ครับพี่น้อง นะครับแข้งขาใหญ่ๆโค้งสร้างใหญ่ๆตรงปกแน่นอนครับ เอ่อง้อคมนี่ อาเบอร์โทรในยเวท
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวทครับโทรเข้ามาต่อรองราคากับเพิ่นเอาเด้อครับ
เอเวทบ่เปิดนะครับเมื่อนี้อยากเปิด
เปิดในพี่น้อง ได้เลือกซื้อเลือกเบิ่งเอาครับพี่น้อง
หายากมันบ่มี
หายากครับ พิกัดนาคอกเพิ่นก็อยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็เข้ามาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ครับพี่น้อง มาส้มตัวจริงมากก็ค่อยต่อเอาครับ ราคาเพิ่นก็เปิดไว้ให้พี่น้องต่อรองครับ ผมบอกเลยว่าผิดหวังครับงัวควมนี่
อยากกับบ้านบาน
ได้สุยางครับ แข้งขาเนื้อหนังบ่ได้แต่สีสีกับสีโบดครับเป็นโบด
แต่ลูกบ่มีเปรี้ยว
ว่าโบด แต่ว่าลูกนี่แดงดีครับ แบบ หนาลึกเงา งามสุดโตครับลูกลูกโตโตแรกนี่เพิ่นขายไปแปดหมื่นนี่ สุดยอดเลยครับ เป็น ตัวนั้นเพิ่นผสมหยังเนี่ยผสมหยังให้ยายเวท
หกแปดด้วยกันครับ
ผสมหกแปดเรื่องครับตัวนั้นเนื้อหนังพี่น้องอาจจะผู้ใดติดตามอาจจะเห็นอยู่ครับ งามครับ นะครับมันจะเข้าคอครับมันก็คำแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้
โง่จ้าเสื่องนะครับง่ว
เสื่องเนาะจับได้รูปได้ใบได้
จับได้รูปได้เบิดครับจับมองได้รูปมองได้ได้เบิดครับ
มันครับสิสะดือหยังก็งามครับงัวแม่นี่
แต่บ่ได้อาบน้ำมันจะชื่อเพราะว่าบ่เปิดขายจักเทื่อ
บ่ได้อาบน้ำ เพิ่นมื้อนี้ก็เลย
แต่ว่าเป็นพ่อพันธุ์
เพิ่นว่าจะเก็บไว้บ่มีคลิปลงก็เลย
เอามาลง
ลงให้พี่น้องบรรดาพี่น้อง
สนใจ
มักนำเนาะยายเวทบรรดาพี่น้องสนใจนี่ครับลูก
ไอ้
ลูกนี่แดงดีครับเบิ่งครับแดดบ่มีเด้อครับตอนนี้
จะนอกเบิ่งจะนอกตึงตรงขาเป๊ะเลยนะครับ
สุกมาจักหน่อยแหน่ยายจอมสุกออกมาทางนี้เออ
โลตัส
เบิ่งครับ
จ้างหอดซื้อตัวนี้ซื้อโลตัส
ตะนอกใหญ่ครับลูกท้าย
ครับคือตำแหน่งเบิดครับ
ท้ายลูกท้ายแม่นี่ก็ใหญ่ทั้งสองครับ เอาหางลูกก็เฮาก็เดือนก็กลัวกับบักใหญ่เลย เบิ่งครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อครับผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรเข้ามาต่อรองเอาครับ เบิ่งครับ ลูกก็
บ่ถึงสองเดือนติ
เพิ่งเดือนกว่าๆครับบ่ได้ถึงสองเดือนอยู่ครับลูกลูกก็ตัวบักใหญ่เลยเบิ่งครับ ลูกสาวลูกชายเพิ่นครับ ตะนอกเนื้อหนัง ได้สุยางครับตัวนี้
โลตัส
เดี๋ยวไปเฮ็ดเขานี่หรือเฮ็ดเขาหรอบ่
บ่ต้องเฮ็ดครับนั่นบ่มี
มาจะบ่มีเนาะ
บ่มีเลยครับโมเลย
ล่อล่อขุดเขาครับครับไผอยากได้ไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ครับ ก็ถ้าขุดเขาครับยังน้อยอยู่
เพิ่นได้พอสองเดือน
ความแดงความแข็งขานี่ใหญ่สุดยอดเลยครับ
โอ้พร้อมแล้วเนาะ
ใจลูกได้การครับงัวแม่นี่ อ่าสายพัฒนาน่าจะ ถือใจครับคันสายพัฒนา นี่ครับถือใจแน่นอนครับ ผมก็ถือใจผมก็มักอยู่ครับแม่นี่ มึงครับ เนื้อหนังเพิ่น ถ้าอ้วนนี่แห้งขี้คักครับ
นี่แหละว่าเงินแสน
งอเงินแสนครับ
สองมันว่านน่ะ
แต่ราคามาเปิดแค่เท่าไหร่ก็หก
หกหมื่นเจ็ดครับ
หกหมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้องอ่าถ้าเป็น ช่วง ปีกายนี่ต้องบ่ได้ครับ หกหมื่นเจ็ดพันนี่ครับ
ไปหาแม่ไป
ถ้าปีกายก็มีแสนครับมีแสนขึ้นครับ
ไปหาแม่รวด
เพิ่งครับพี่น้อง
ว่าอยู่นิ่งๆ
อ้วนอยู่ดีๆอ้วน
ทายงทายางกับยางงามครับ กีบเรียบกีบหยังกับงามเนาะยายเวียดเนาะ
รับประกันได้หมดครับงามหมดครับ
งามเบิด ตำหนิเพิ่นรับประกันเบิดครับงามครับ
เดี๋ยวเราไหวพุ่นละครับ
เบิ่งครับ เอาเบอร์โทรอยู่รอบในยายเวียด
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสอง
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสองสองครับพี่น้องเบอร์โทรยายเวียดครับ ต่อรองเอาครับพี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับขนาดค่ำกันยังแดงเบิ่งครับลูกลูกไส้ครับ ถ้าเป็นตัวแม่นี่คือสีสุดยอดเลยครับนี่
เบิ่งแข้งขาครับหนา
แข้งขาสีตะนอก ความหนาความย่น สุดยอดเลยครับได้สุดยางครับ มาเถิกหน่อยตัวนี้
แม่นเป็นสัตว์ละเด้หันบ่สม
อนาคตพอพันแม่ก็เป็นสัตว์แล้วครับพี่น้องเอาไป
อาทิตย์ก่อนนี่บ่สม
เอาไปผสมอีกได้ครับไปผสม
ว่าลูกมันน้อยแล้วบ่สม
สมสามหนึ่งหรือสมหยังก็ได้ครับพี่น้องที่พี่น้องมัก นี่ครับจะออกมางามเลยครับ เพราะนั้นก็เลื่อนไปเบิ่งอีกคลิปก่อนๆครับมีคลิปก่อนๆหน้านี่ประมาณสามสี่คลิปห้าคลิปนี่แหละ เป็นลูกสาวเพิ่นก็
ก็ออกนี่จักมื้อสิบมื้อ
งามครับ
เอาลง
นี่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ ไผมากก็จังโทรมาเด้อครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ตอนนี้ก็ได้มาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆครับผมก็เริ่มมาถ่ายเรื่อยๆครับ ฝนตกแน่ครับลางมื้อก็ได้ลางมื้อก็บ่ได้มาครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม